สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูคลาวด์เบอร์รี่นะคะ ภาษาฟินแลนด์เรียกว่าลักกะค่ะ เป็นเบอร์รี่ที่มีราคาแพงมากนะคะที่ฟินแลนด์ เนี่ยค่ะทุกคนกำลังติดลูกเลยค่ะ คลิปนี้ถ่ายเมื่อเดือนมิถุนายนนะคะ ประมาณกลางเดือนค่ะ เอาจริงๆนะต้นคลาวด์เบอร์รี่เนี่ยมนก็ไม่เคยเห็นนะทุกคนนี่คือครั้งแรกเลยค่ะที่ได้เห็น อยู่ฟินแลนด์มาสิบปีนะคะ ไม่เคยเห็นเลยค่ะ เห็นแต่ลูกมันนะคะ เห็นแต่ลูกที่เขาขายตามตามห้างนะคะ แต่ว่าต้นจริงๆ ป่าจริงๆมนไม่เคยเห็นเลย เนี่ยค่ะ ดอกสีขาวๆนะคะทุกคน อันนี้ถ่ายที่กู้สมอนะคะ ทางภาคเหนือของประเทศฟินแลนด์นะคะ แถวบ้านมุนไม่มีนะคะ แถวบ้านมุนจะอยู่ทางใต้ ไม่เคยเห็นเลยค่ะทุกคน นี่คือแบบครั้งแรกเลย เนี่ยค่ะ ดอกสีขาวเขากำลังจะติดลูกนะคะ ใครอยู่ทางเหนืออิจฉาเนาะ คงมีให้เก็บใช่ไหมคะ คลาวด์เบอร์รี่จะเกิดในป่าที่เป็นลักษณะป่าที่มีน้ำแฉะๆน้ำขังนะคะ ภาษาฟินแลนด์เขาจะเรียกว่าป่าซั่วเนาะ ถ้าบ้านเราก็น่าจะเป็นแบบป่าที่เป็นดินโคลน เออ ป่าที่มีแบบว่าเป็นตมเป็นโคลนนะคะ แล้วมันจะเก็บยากมาก อันนี้เคยได้ฟังจากพี่ที่เขาเคยมาเก็บนะคะ ไอเราเองก็ไม่เคยเก็บเนาะ เขาบอกว่าจะต้องใส่บูทลงไปเดินลงไปนี่แบบครึ่งเข่าเลยนะคะ โคลนนะคะ โคลนนี่คือครึ่งเข่าเลย แล้วก็เวลาเก็บอะเก็บทีละลูก ทีละลูก ทีละเม็ดค่ะ กว่าจะได้แต่ละกิโลนะคะ มันถึงราคาแพงนะคะ แล้วก็มันไม่ได้หาได้ง่ายๆทั่วไปค่ะทุกคน ใครเจอนี่คือรวยเลยนะคะ ถ้ารู้แหล่งนะ ตามห้างนะคะ เขาขายลิตรหนึ่งอะค่ะ แค่ลิตรเดียวนะ ประมาณยี่สิบยู คือคิดดูว่าบลูเบอร์รี่ลิตรละห้าใช่ไหม อันนี้ลิตรละยี่สิบนะคะ ราคาต่างกันมาก เนี่ยค่ะทุกคนเขาจะเกิดในป่าที่มันแฉะๆอย่างเงี้ยค่ะ โทษนะคะ อันนี้มุนเหยียบให้ดู เนี่ยค่ะ มันจะชื้นๆ ข้างล่างจะเป็นน้ำนะคะ จะเป็นโคลนนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ถึงต้องใส่รองเท้าบูทลงไปเก็บนะคะ ป่าที่มนถ่ายอันนี้ก็ไม่ได้เป็นป่าซะทีเดียวนะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร อุทยานแห่งชาติไหม ถ้าเป็นภาษาบ้านเราเนาะ เขาเปิดให้เข้าท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าข้างในอ่ะมันมีคลาวด์เบอร์รี่พอดี มนก็เลยถ่ายมาให้ดูนะคะ ตัวเองก็ไม่เคยเห็นเนาะ เนี่ยเขากำลังติดลูกค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ลูกคลาวเบอร์รี่นะคะ เวลาเขาโตเขาจะเป็นลูกสีเหลืองๆ เดี๋ยวมุนหารูปแปะไว้ให้ ถ้าใครไม่เคยเห็นเนาะ เนี่ยค่ะ ติดลูกแล้วเนี่ยเขาจะเกิดตามริมน้ำอย่างนี้เนาะ โอ้ย ทำไมบ้านเราไม่มีเนาะ แล้วเป็นลันตะ <laughs> มุนไม่เคยเห็นเลยนะ ขนาดมุนเป็นคนเข้าป่านะทุกคน เออ ไม่มี แถวบ้านไม่น่าจะมี หรือใครมีเขาไม่บอกเราเนาะ <laughs> เออ อยากให้มีทางบ้านเราบ้างจังเลย คงจะรวยเนี่ย คลาวเบอรี่จะเป็นเบอร์รี่ชนิดแรกนะคะ ที่พี่น้องแรงงานไทยที่มาเก็บเบอร์รี่นะคะ จะได้เก็บอันดับแรกคือเก็บละกะนะคะ ต่อมาก็เก็บบลูเบอร์รี่ค่ะ ต่อมาก็เก็บปัวลูกกะนะคะ หรือว่าหมากแดงค่ะ ใดๆคือวิวสวยมากเลยทุกคน ท้ายคลิปนะคะ เอาวิวมาฝากก็แล้วกันนะคะ วิวสวยมากเลย อากาศก็ดีดีค่ะ แต่ถ้าป่าเบอร์รี่จริงๆ อาจจะไม่ได้สวยอย่างนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะว่าเออป่าสวยจังนะคะ ถ้ามาเก็บเบอร์รี่จริงๆนะคะ ป่าไม่ได้สวยอย่างนี้ ตรงนี้มันจะเป็นอุทยานแห่งชาตินะคะ ที่มันบอกตอนต้นคลิปเนาะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แต่พอดีมันมีคลาวเบอร์รี่ มันก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูค่ะ